อันนี้พี่น้องถามถึงเรื่องของการฉี่ครับฉี่กระปริดกระปรอย ตอนรุกัวแล้วก็สุญูด มันก็ซึมออกมา จะทำให้เสียละหมาดไหมอ่า
อัลลอฮ์สาจะโล่งไปหน่อย อยู่ลุ้นอยู่ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าจะอะไรอีกเนาะวันนี้มาเจอคำถาม
อืม
เผือกร้อนทั้งทั้งนั้นเลยสองคำถาม
เอาเบาๆบ้างก็ได้ไม่หนักสมองมากนะ
เอ่อ
อืม
กรณีของผู้ที่ฉี่กระปิดกระปรอย
ครับในขณะที่ละหมาดอืม
ถ้าคนปกติอาจารย์รอชิดีน
ครับ
ละหมาดไปฉี่ไปนะมันไม่ซ้อหรอก
คือมันผิดแน่นอนแหละชัดเจน
ฮะ
ละหมาดใช้ไม่ได้แหละถ้า
นี่เราจับไปศรีธัญญาซะ
<laughs> อืม
ก็แบบฮะ
มันไม่มีใครทำหรอกอาจารย์อย่างนั้นอ่ะละหมาดไปฉี่ไป
ละหมาดไปฉี่ไปนี่ไม่ใช่คน
คนสติไม่ดี
อ่า
ถ้าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย
ถ้าทำอย่างนั้นน่ะนะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าสติดีๆแล้วทำอย่างนั้นละหมาดไม่ซ้อ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าฉี่นี่มันเสียนั้นละหมาด
ครับ
แล้วนั้นละหมาดนี่เป็นชูรูตเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้ละหมาดนะซ้อ
อืม
อาจารย์รอชิดินไม่มีนั้นละหมาด
ครับตอนเนี้ยไม่มีอ่ะสมมติ
อ่าไม่มี
อืม
ไปละหมาดอย่างดีเลยอัลลอฮุอักบัร อ่านอย่างเนียบเลย
อย่างเนียบเลยนะ
อย่างเนียบเลย
อืม
รุกออย่างเนียบยะติดานอย่างเนียบสุญูดอย่างทำโอ้ทุกอริยบถนี่
คือ คือทำแบบว่าอืมครูชัวอย่างแจ๋วเลย
นี่ อย่างแจ๋วเลยแต่ปรากฏว่าไม่มีนละหมาด
อืม ครับลืมหรือเปล่า
ซอไหม
ก็ถ้าลืมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่พูดในกรณีลืมไม่ลืมสิถามว่าซอไหม
อ่ะ ไม่ซ้อสิถ้าถ้า
ไม่ซอใช่ไหมเพราะอันเนื่องมาจากน้ำละหมาดนี่เป็นชูรูตเป็นเงื่อนไข
ครับไม่มี ครับ
เพราะเราจะละหมาดต้องมี
ครับ
ถ้ามีอยู่แล้วละหมาดเลย
อืม
ได้ซอไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าไม่มีไปอาบน้ำละหมาดซะก่อนแล้วค่อยมาละหมาดเพราะงั้นไอ้ที่ทำอย่างเนี้ยบอ่ะถ้าไม่มีน้ำละหมาดละหมาดไม่ซอ
ครับ ใช้ไม่ได้อืม
แล้วอะไรที่ทำให้เสียน้ำละหมาดหนึ่งในนั้นก็คือฉี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ฉี่อึใช่ไหมเพราะงั้นถ้าละหมาดไปฉี่ไปเนี่ย
ครับ อืม
ละหมาดมันจะซ้อไหม
ไม่ซ้อ
อ่าละหมาดไม่ซ้อ
ครับ อืม
ละหมาดไม่ซ้อ แต่ถ้าคนไม่ปกติคือคนเป็นโรคประจำตัว
อ่าฉี่กระปริดกระปรอย
อันนี้อันนี้มันต้องมันต้อง มันต้องว่ากันอีกคู่กลมหนึ่งละ
อืม
อันนู้นถ้าคนปกติแล้วมาทำอย่างนั้นละหมาดไม่ซ้อแต่เนี้ยมันไม่ปกติ
ครับ
แล้วอาการอย่างนี้สังเกตได้ในผู้ชายเวลาสูงอายุ
ครับอืม
มักจะหูรูดไม่ค่อยดีแล้วมั้ง
ครับคืออั้นไม่ไหวอั้นไม่อยู่พอปวดแล้วไปเลยปวดแล้วเอาเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปวดแล้วไปเลย
จะออกเดี๋ยวนั้นเลย อืม
บางครั้งไม่ปวดแต่ว่าขยับขยับมันมีซึม
อ๋อ มันซึมมันเล็ด
ขยับมันซึมปิด
ครับ
พอขยับมันซึม
ครับ อืม
บางครั้งไม่ได้ปวดแต่มันก็พอขยับแล้วมัน
มันสามันมันอืม
เวลาก้มแล้วมัน
อืม
เพราะงั้นเราเห็นคนแก่ๆเนี่ยบางทีโอ้โหกว่าเขาจะ
ครับ
ได้น้ำละหมาดนี่
อืม
พอเสร็จแล้วพอมาขยับโอเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
อาบใหม่
อืม
ใบชำระล้างอวัยวะเพศเสร็จแล้วมามาละหมาดใหม่
ครับ อืม
มันอยู่อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละกว่าจะ
ครับ กว่าจะแล้วกว่าจะได้ละหมาด
แล้วยิ่งอายุเยอะๆนี่ยิ่งมีปัญหาในเรื่องนี้
ครับ
สำหรับเพศชายนะแต่ผู้หญิงนี่เราไม่รู้
ครับ ครับ
ไม่เคยไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนถาม
ประเด็นนี้อ่าครับ
ถามประเด็นนี้มาเราไม่รู้ว่าผู้หญิงก็มี
อืม
มีกรณีเดียวกันนี้หรือเปล่า
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ชาย
ครับ อืม
พออายุเยอะๆแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะมีปัญหาแต่ว่าพอเหลือบไปเห็นเนี่ย เขามียาแก้
อืม
ปัญหานี้โดยเฉพาะไหมเนี่ย
อ๋อในรายการเนี่ยนะ
นั่นน่ะของวะสุรยีกันเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกนะลองโทร
มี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 
โทรมาสอบถามเขาดู
ครับ
อ่าเผื่อจะ มียาที่แก้แก้ปัญหานี้
เห็นเขามีอะไรช่วงล่างช่วงบนช่วงล่างช่วงบน
เอออาจอาจจะมี
ครับ
แต่นี้ในกรณีที่มันมันเกิดปัญหาอย่างนี้จริงๆเนี่ยอ้าว อันนี้เป็นเคสสำหรับคนที่เป็นโรค
ครับ
ถือว่าเป็นคนป่วยเพราะงั้นฮุกกลมของคนป่วยนะไม่ใช่ฮุกกลมของคนปกติถ้าฮุกกลมของคนปกติละหมาดไม่ซอ
ครับ
แต่ฮุกกลมของคนป่วยเนี่ยจะอาบยังไงมันก็
อืม
จะจะทำยังไง บางคนนี่ เข้าห้องน้ำนี่เห็นไหม
อืมเดี๋ยวไอเดี๋ยวก็แอมเดี๋ยวก็เล็ด
คือพยายามจะไอเพื่อที่จะให้
อืม อ๋อ
ปัสสาวะมันมันมันขับออกมา
ครับ
พยายามที่จะก้มพยายามจะไอขยับให้มันให้มันเกลี้ยง
อืม ครับ คือจะทำให้ดีน่ะ
อืม เออจะทำให้มันเดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำละหมาดจะได้ไปละหมาดได้เพราะไม่งั้น
ครับ อืม
พอไปเข้าซอฟแล้วพออัลลอฮฺอักบัรพอ โรเกาะเท่านั้นแหละอ้าวอีกแล้วนู่นออกจากซอฟไปอาบน้ำละหมาดอีกแล้วเอา
เอาแล้ว อ่า พอดี
มันอยู่อย่างนั้น
อืม
ในกร
สงสารนะน่าสงสารนะ
อ่านี่นี่คือในกรณีของคนที่เป็นโรคคนที่ไม่ปกตินะ
ครับ ครับ
วิธีการสำหรับท่านก็คือ ท่านซ้อมให้มั่นใจเลย
ครับ
เวลาเข้าห้องน้ำห้องท่า
เอาให้เรียบร้อยเอาให้เคลียร์เลย
เอาซ้อมให้มั่นใจว่าเกลี้ยงเกลาแล้วมันจะไม่มั่นมั่นมั่นใจแล้วเอาพอมั่นใจท่านก็หาหาสำลีหรือหาผ้าอะไรมารองซับหน่อย
ครับ ครับ
นะ
คือปิดปิดตรงนั้นแหละ
อ่า
อ่าปิดให้มันให้มันดี
เอามารองซับหน่อย
ครับ
พอรองซับเรียบร้อยตอนนี้ท่านก็ไปอาบน้ำละหมาด
ครับ
ไปอาบน้ำละหมาดแล้วก็ ก็ไปละหมาด
ครับ
ในช่วงที่กำลังละหมาดอยู่เนี่ย
ถ้ามันจะออกมา
ถ้ามันจะซึมออกมาอะไรออกมาอันนี้มันเหตุสุดวิสัยละ
อืม ครับ
อ้าวแล้วละหมาดมันจะซ้อเหรอจะไม่เสียน้ำละหมาดเหรอนี่กรณีของคนที่เป็นโรค
อืม ไม่ไม่ปกติอ่าครับ
ไม่ปกติเราไม่ได้บอกคนปกติถ้าคนปกติไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ซ้อ
อืม
นั่นในกรณีของคนที่เป็นโรค
ครับ
ก้าวแรกคือเอาซ้อมให้มั่นใจก่อนว่ามันไม่มีแล้ว
ครับ
มันเกลี้ยงแล้วหาอะไรต่ออะไรมารองซับซะ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็อ้าว
ไปละหมาดตามปกติได้เลย
อ้าวก็ใส่กางเกงในเอาอะไรรองซับซะ
ครับ
แล้วไปละหมาดตามปกติ
ครับ
ถ้าในช่วงที่กำลังละหมาดอยู่แล้วมันมันมันเล็ดออกมามันอะไรออกมาก็ปล่อยมันพี่น้องก็ละหมาดให้จบ
อืม ครับ
ปัญหาก็คือเวลาจะละหมาดใหม่ก็ต้องทำอย่างนี้อีก ต้องอาบน้ำละหมาดใหม่อีก
อืม ครับ
นะ
ครับ
ต้องอาบน้ำละหมาดใหม่อีกเอาอย่างนี้อีกเพราะงั้นก็เลยมีข้อเสนอแนะ จากบรรดาอุลามะ
ครับ
จากบรรดานักวิชาการ
ครับ
แต่ในกรณีของคนที่เป็นโรคอย่างนี้ เอาขยับละหมาดแต่ละเวลาเนี่ยเอามาใกล้กัน
อื
สมมุติว่าบ่ายกับอาซัด
ม ครับ
เอาบ่ายกับอาซัดมาใกล้กันพอละหมาดบ่ายเรียบร้อยเสร็จแล้วเข้าเวลาอาซัดละหมาดอาซัดต่อเลย
ต่อได้เลย
เอ่อคือน้ำละหมาดทีเดียวเนี่ยเอาใช้ให้มันได้ได้ ได้สองเวลา
อืม ครับ
ได้สองเวลา
อืม
มันจะได้ไม่พลาดนี่เป็นข้อเสนอแนะนะ
ครับก็คือทำให้การละหมาดอาจจะล่าช้าเวลาไปสักหน่อยหนึ่งอืม
สำหรับคนที่มีโรค
มีโรค
มีโรคประจำตัว
ครับ
ก็หาหยุกหายากิน
อืม ครับผมก็เคลียร์นะประเด็นนี้นะครับ
ครับ
อ่า